ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 9 ขอนำเสนอ ผลการดำเนินการตามเกณฑ์มาตรฐานยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 1. เกณฑ์ด้านกายภาพ มีการให้บริการในเวลาพักเที่ยง มีการจัดเวรเตรียมความพร้อมการปฏิบัติงานในวันหยุด กรณีมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเร่งด่วน มีการเผยแพร่แผนที่ที่ตั้งของหน่วยงานผ่านทางเว็บไซต์ของหน่วยงาน และการปักหมุดทาง Google Map มีป้าย สัญลักษณ์บอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน จัดทำแผนผังขั้นตอนการขอรับบริการติดตั้งไว้บริเวณบอร์ดด้านหน้าหน่วยงาน เพื่อให้ผู้มาขอรับบริการทราบ มีการติดตั้งป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เบอร์โทรติดต่อแสดงให้ผู้รับบริการเห็นอย่างชัดเจน มีการออกแบบขนาดและพื้นที่ใช้งานให้สะดวกต่อการเอื้อมจับ และจัดวางเอกสารให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว จัดทำป้ายแจ้งเตือนและติดแถบเตือนให้ระมัดระวังอันตราย ให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจน จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตราย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกตามความต้องการของผู้รับบริการ จากแบบสำรวจพบว่าผู้ใช้บริการต้องการให้มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือ คิดเป็นร้อยละ 73.3 ของผู้มาใช้บริการทั้งหมด มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ กำหนดให้ทำความสะอาดห้องน้ำ2 ครั้งต่อวัน กรณีมีผู้พิการมาขอรับบริการ สามารถใช้ห้องน้ำณจุดรับบริการของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดสงขลา มีระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม ซึ่งจุดบริการรับบัตรคิวจะอยู่บริเวณหน้าสำนักงาน และจัดให้ผู้รับบริการนั่งรอณจุดรอรับบริการ มีเจ้าหน้าที่คอยคัดกรองให้คำแนะนำและสอบถามเรื่องที่รับบริการเบื้องต้นณบริเวณด้านหน้าสำนักงาน มีจุดประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ มีการติดป้ายกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน 2. เกณฑ์ด้านคุณภาพ 1. ด้านสถานที่ มีการขอความอนุเคราะห์ใช้พื้นที่ของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิการ มีการคัดแยกขยะในหน่วยงานและดำเนินการตามแนวทางลดขยะให้เป็นศูนย์ Zero Waste โดยจัดให้มีถังขยะ 3 ประเภท คือขยะทั่วไป ขยะอินทรีย์และขยะรีไซเคิลเพื่อให้เกิดการแยกประเภทขยะที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวในแคมเปญประหยัดพลังงานภายในสำนักงานด้วยมือเรา หัวข้อที่ 2 ด้านบริการมีการดำเนินการดังนี้ จัดทำแบบสอบถามความพึงพอใจในการให้บริการสำหรับผู้มาติดต่อราชการในรูปแบบ Google Form มีการวิเคราะห์ผลการสำรวจและนำไปปรับปรุงการให้บริการ เช่น การเพิ่มจุดชาร์จโทรศัพท์มือถือให้แก่ผู้รับบริการ มีงานบริการที่สะดวกและรวดเร็วดังนี้ งานบริการตามภารกิจ งานบริการข้อมูลข่าวสาร และงานด้านการรับเรื่องร้องทุกข์ มีผังภาพหรือขั้นตอนแสดงการให้บริการที่เข้าใจง่าย และแสดงระยะเวลาในการให้บริการที่ชัดเจน มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน คู่มือสำหรับประชาชน คู่มือการให้บริการที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และคู่มือสำหรับการจัดการข้อร้องเรียน ซึ่งมีการทบทวนปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ มีการแจ้งเตือนการให้บริการโดยช่องทางปกติ ได้แก่การติดตามสถานะการส่งไปรษณีย์ด้วย e-tracking และการแจ้งผู้รับบริการทางโทรศัพท์ นอกจากนี้มีการใช้ระบบแจ้งเตือนการให้บริการและระบบติดตามสถานะผู้รับบริการผ่านระบบ Line OA จัดให้มีการตอบกลับอีเมล โดยเจ้าหน้าที่ธุรการและการตอบกลับอัตโนมัติ มีระบบการให้บริการแบบออนไลน์ด้วยการยื่นคำขอผ่านแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ e-form ทั้งนี้ไม่มีกระบวนการให้บริการแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ Fully Digital เนื่องจากภารกิจไม่เกี่ยวข้องกับรูปแบบดังกล่าว มีการติดตามปัญหาอุปสรรคในการให้บริการในที่ประชุมสำนักงานเป็นประจำทุกเดือน ภายหลังการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก พบว่าผู้รับบริการมีระดับความพึงพอใจมากที่สุดร้อยละ 83.3 มีระบบติดตามและแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนที่ชัดเจน โดยกำหนดขั้นตอนการดำเนินการ และมีการแจ้งผลลัพธ์ให้ผู้รับบริการทราบทุกครั้ง ทั้งนี้หน่วยงานไม่เคยได้รับข้อร้องเรียนใดๆจากผู้รับบริการและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีช่องทางการให้บริการจำนวน 6 ช่องทางได้แก่ อีเมล เว็บไซต์ Line OA Facebook โทรศัพท์ และตู้รับความคิดเห็น ศปข. 9 จัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศที่ชัดเจน ได้แก่ หัวข้อเรื่องที่ติดตาม ผู้รับผิดชอบ ระยะเวลาดำเนินการ และผลการดำเนินการ มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ให้บริการในวันหยุด และจัดเวรเฝ้าระวังการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานในพื้นที่รับผิดชอบ 8 จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงาน และการปรับปรุงงาน รวมถึงการร่วมกันสร้างนวัตกรรมในการให้บริการ มีการบูรณาการข้อมูลสถิติการประสบอันตรายจากการทำงานของสำนักงานกองทุนเงินทดแทนผ่านทางระบบแดชบอร์ดกองความปลอดภัยแรงงาน นอกจากนี้ยังไม่มีระบบ call center ของหน่วยงานแต่ได้ระบุหมายเลข call center ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานแทน มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ ภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมแผนการบริหารความต่อเนื่อง ประจำปี 2568 มีการทบทวนแผนการบริหารความต่อเนื่องของหน่วยงาน และสื่อสารข้อมูลแก่ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย 3. เกณฑ์ด้านบุคลากร มีการวิเคราะห์ความต้องการกำลังคนของหน่วยงานที่เหมาะสมกับปริมาณงาน ปัจจุบันไม่มีปัญหาเรื่องกำลังคน จึงไม่เคยเสนอความต้องการกำลังคนให้ผู้บริหารที่มีอำนาจพิจารณา เนื่องจากได้รับการจัดสรรงบประมาณน้อยทำให้ได้รับเป้าหมายการปฏิบัติงานน้อยด้วย มีการมอบรางวัลพนักงานราชการดีเด่น ให้แก่ผู้ซึ่งได้รับการคัดเลือกจากบุคลากรภายในหน่วยงาน มีการสร้างสิ่งจูงใจตามความต้องการของแต่ละบุคคล ดังนี้ แรงจูงใจทางกายภาพ ได้แก่ น้ำดื่ม ความปลอดภัย และอุปกรณ์ PPE ที่เหมาะสม แรงจูงใจทางด้านสังคม ได้แก่ กิจกรรมฉลองวันปีใหม่ และกิจกรรมปาร์ตี้วันเกิด มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นให้กับเจ้าหน้าที่ จัดทำ KM แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านความปลอดภัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน จัดให้มีแบบประเมินความพึงพอใจของประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ พบว่าผลคะแนนเฉลี่ยของความพึงพอใจของประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการไม่น้อยกว่า80%เจ้าหน้าที่มีทักษะในการให้บริการ สามารถตอบคำถามพื้นฐานให้กับผู้รับบริการได้ มีระบบการตอบกลับอีเมลแบบอัตโนมัติในอีเมลของหน่วยงาน และ Line OA เจ้าหน้าที่มีทักษะการสื่อสารที่ตรงประเด็น สามารถช่วยเหลือผู้รับบริการด้วยไมตรีจิต มีการพัฒนาระบบยืมสื่อความปลอดภัย ทำให้สามารถดูสถานะและรูปแบบของสื่อความปลอดภัยได้ทุกที่ทุกเวลา มีการกำหนดมาตรฐานพร้อมมอบหมายผู้ดูแลในแต่ละช่องทางของระบบการให้บริการออนไลน์ และระบุให้ผู้ดูแลสำรวจความเสียหายทางสารสนเทศเพื่อดำเนินการแก้ไขปรับปรุง อย่างน้อยปีละ1ครั้ง พ.ศ. 2567 พบปัญหาการตอบคำถามล่าช้าใน Line Official Account จัดให้มีการตั้งค่าการตอบกลับอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน จากแบบสำรวจพบว่าในประเด็นระยะเวลาการให้บริการมีความเหมาะสม มีค่าเฉลี่ยความพึงพอใจทั้งหมดคิดเป็นร้อยละ 87.3 หัวข้อที่ 4 เกณฑ์ด้านเทคโนโลยี มีรายละเอียด ดังนี้ มีการใช้ข้อมูลสถิติการประสบอันตรายจากการทำงานจากระบบ แดชบอร์ด จัดทำโดยกองความปลอดภัยแรงงานเพื่อนำมาวางแผนการดำเนินงานด้านความปลอดภัย มีแผนการป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยมอบหมายให้ผู้ดูแลระบบออนไลน์ในแต่ละระบบ ตรวจสอบการใช้งานประจำวัน และจัดให้มีแผนบริหารจัดการความเสี่ยงด้านภัยคุกคามทางไซเบอร์ ในกรณีที่พบปัญหาการใช้งานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ กำหนดให้แจ้งปัญหาข้อขัดข้องในแบบฟอร์มและนำเสนอต่อผู้บริหาร ปีงบประมาณ 2568 มีการจัดทำระบบการแจ้งเตือนคำสั่งครบอายุด้วย Google Calendar นอกจากนี้มีการให้บริการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ให้กับผู้ใช้บริการผ่านระบบ e-service เพื่อให้ผู้ใช้บริการสามารถบันทึกข้อมูลได้ตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับระบบแดชบอร์ดที่กองความปลอดภัยแรงงานจัดทำขึ้น ใช้สำหรับประมวลผลข้อมูลการประสบอันตรายแบบเรียลไทม์ ทั้งนี้สามารถล็อกอินด้วย Gmail ที่แจ้งกับผู้ดูแลระบบเท่านั้น หัวข้อที่ 5 เงื่อนไขพิเศษเพิ่มเติม มีรายละเอียดดังนี้ จัดทำระบบยืมสื่อความปลอดภัยผ่าน Google Site เป็นเว็บไซต์ที่ผู้รับบริการสามารถแจ้งความประสงค์ในการยืมสื่อได้ โดยไม่ต้องเดินทางมาติดต่อด้วยตนเอง มีการลงพื้นที่เพื่อแนะนำวิธีการปรับปรุงแก้ไขสภาพแวดล้อมในการทำงานและที่พักอาศัยให้กับเกษตรกร มีบริการออกหน่วยเคลื่อนที่ในการออกบูนิทรรศการด้านความปลอดภัยในการทำงาน มีการจัดทำข้อมูลสถิติการเกิดอุบัติเหตุและอุบัติภัยร้ายแรงในพื้นที่ เพื่อวางแผนการดำเนินงานและจัดทำมาตรการเชิงป้องกันมิให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำ มีการเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานรัฐในพื้นที่ เช่น การรวบรวมข้อมูลการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานจากสำนักงานประกันสังคม เพื่อใช้ประกอบการวางแผนการตรวจความปลอดภัย ขั้นเทคนิควิชาการศปข.9 ยังได้สร้างความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ เพื่อยกระดับการให้บริการร่วมกัน ดังนี้ สนับสนุนวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงาน จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยร่วมกับภาคเอกชน จัดให้มีแอปพลิเคชัน Line OA ซึ่งเป็นช่องทางเผยแพร่องค์ความรู้ด้านความปลอดภัยที่ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงได้ทุกเวลาและทุกสถานที่ และมีการออกบูธให้ความรู้ด้านความปลอดภัยให้แก่ประชาชนทั่วไป ทั้งนี้มีช่องทางการติดต่อที่ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 9 เป็นหน่วยงานในสังกัดกองความปลอดภัยแรงงาน ยังไม่จัดให้มีแอปพลิเคชันกลาง แต่สามารถสืบค้นข้อมูลบางรายการทางระบบ e-service ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ มีระบบแจ้งผลการดำเนินงานกับผู้ร้องเรียนทางโทรศัพท์ อีเมล และสามารถสอบถามสถานะการร้องเรียนผ่านระบบ Line OA ได้ด้วยตนเอง มีบริการที่อำนวยความสะดวกให้ประชาชนโดยไม่ต้องเดินทางมาติดต่อที่สำนักงานของหน่วยงาน ประชาชนสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานได้ทันทีณที่ตั้งของหน่วยงานหรือติดต่อทางโทรศัพท์ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ให้บริการไม่เว้นวันหยุดราชการ สำหรับการจัดทำระบบแจ้งเตือนการครบอายุคำสั่งพนักงานตรวจความปลอดภัยด้วย Google Calendar เป็นการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างนายจ้าง สถานประกอบกิจการและพนักงานตรวจความปลอดภัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการที่รวดเร็ว สามารถใช้งานได้ทุกสถานที่ทุกเวลา นอกจากนี้ยังช่วยลดขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ทำให้ทำงานสะดวกมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นายจ้างสามารถชี้แจงข้อขัดข้องและแจ้งขอขยายระยะเวลาการดำเนินการตามคำสั่งได้เบื้องต้น ซึ่งสามารถใช้อีเมลการแจ้งเตือนเป็นหลักฐานการติดต่อ ทำให้เกิดความโปร่งใสในการให้บริการ ปัจจุบันยังไม่ได้ขยายผลให้หน่วยงานอื่นนำไปใช้ เพียงแค่ขยายผลในการปฏิบัติงานด้านอื่นๆในสำนักงาน หัวข้อที่ 6 ด้านผลลัพธ์ มีรายละเอียด ดังนี้ มีการจัดเก็บข้อมูลความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ ผ่าน Google Form ของหน่วยงานพบว่ามีผู้มาใช้บริการที่ตอบแบบสอบถามจำนวน 30 คน โดยคิดเป็น100% ของผู้มาใช้บริการทั้งหมด จากผลความพึงพอใจของประชาชนผู้มาใช้บริการทั้งหมด มีระดับความพึงพอใจในแต่ละประเด็น ดังนี้ 1. การให้บริการมีความโปร่งใส ไม่เลือกปฏิบัติและเป็นธรรม มีระดับความพึงพอใจเฉลี่ย88% 2. เจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำหรือตอบข้อซักถามได้ชัดเจนตรงตามความต้องการ มีระดับความพึงพอใจเฉลี่ย86.7% 3. เจ้าหน้าที่ให้บริการด้วยความสุภาพเป็นมิตร อัธยาศัยดี เต็มใจให้บริการ มีระดับความพึงพอใจเฉลี่ย89.3% 4. ขั้นตอนในการให้บริการไม่ยุ่งยาก ไม่ซับซ้อนสะดวกรวดเร็ว มีระดับความพึงพอใจเฉลี่ย91.3% 5. ระยะเวลาการให้บริการมีความเหมาะสม มีระดับความพึงพอใจเฉลี่ย87.3% 6. สถานที่ให้บริการมีความสะอาดและเป็นระเบียบ มีระดับความพึงพอใจเฉลี่ย89.3% 7. ความเพียงพอของสิ่งอำนวยความสะดวก มีระดับความพึงพอใจเฉลี่ย86.7% และ 8. มีรูปแบบการให้บริการที่หลากหลาย มีระดับความพึงพอใจเฉลี่ย87.3% ศปข.9 มีช่องทางการให้บริการสำหรับการติดต่อประสานงาน จำนวน 4 ช่องทาง ดังนี้ 1. Walk in มาที่สำนักงาน 2. Facebook 3. Line OA 4. อีเมล ปี 2568 มีผู้ใช้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ผ่านระบบ Google Form จำนวน 30 คน ซึ่งมากกว่าปี 2567 ที่มีผู้ใช้บริการเพียง 22 คน สรุปได้ว่าศปข.9 มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการประชาชน จนทำให้สามารถใช้บริการได้จากทุกที่ทุกเวลาดังที่กล่าวมาแล้วก่อนหน้านี้ หัวข้อที่ 7 ด้านการพัฒนาองค์กร การพัฒนาการให้บริการจากหน่วยงานภายนอกศปข.9 มีการสมัครเพื่อขอรับรางวัล องค์กรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ระดับที่ 3 องค์กรคุณธรรมต้นแบบ มีการส่งเอกสารประกอบการสมัครไปยังสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาผลการมอบรางวัลของคณะกรรมการ ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ